สวัสดีค่ะ ดิฉันทิติยาเกิดกล้าค่ะ เป็นประธานกลุ่มออมทรัพย์สตรีบ้านหว้านค่ะ เริ่มต้นนะคะก็ ไปอบรม ตลาดออนไลน์นะคะ ก็เลยได้ซักถามข้อมูลก็สนใจนะคะ ก็เลย มาคุยกับสมาชิก มาคุยกับลูกบ้านนะคะ ดิฉันก็เป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยก็เลยมาถามลูกบ้านว่าสนใจไหม สมาชิกก็สนใจที่จะเข้าร่วมกลุ่ม เริ่มต้นออมอยู่ที่ขั้นต่ำนะคะ เรากำหนดขั้นต่ำเดือนละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็เท่ากับว่าเฉลี่ยรายวันก็วันละสามบาทกว่านะคะ ประมาณ สามถึงสี่ บาท บางคนก็จะออมเดือนละสองร้อยนะคะ บางคนก็แล้วแต่จังหวะที่เขามีเงินนะคะ บางเดือนที่เขารับเยอะมีรายได้เพียงพอที่จะหยอดไว้เยอะ เขาก็จะออม คนละห้าร้อยก็มีเหมือนกันนะคะ ปัจจุบันนะคะ เราออมมาได้ ตั้งแต่เดือนกุมภามานะคะ จนถึงปัจจุบันนี้เดือนตุลา อีกสามเดือนก็จะครบหนึ่งปีนะคะ ก็รวมๆแล้วเงินออมหุ้นนะคะ เงินที่สมาชิกได้ออมไว้ก็อยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน บาท ค่ะ เงินออม หกหมื่น บาทนี้ ช่วยเหลือสมาชิก กรณีสมาชิกที่ ที่ต้องการจะกู้นะคะ อย่างเช่นมีความเดือดร้อน หรืออยากจะประกอบอาชีพนะคะ ก็สามารถที่จะมาปรึกษา กลุ่มได้นะคะ เรื่องของการนำเงินไปลงทุนในการประกอบอาชีพค่ะ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์แก่สมาชิกอย่างมากนะคะ ตอนนี้นะคะ สมาชิกในกลุ่มก็จะมีประกอบอาชีพที่หลากหลายนะคะ อาชีพมีตั้งแต่อาชีพ หลักๆเลยคือทำนาสองกลุ่มสตรีก็จะทำโบนะคะ พับริบบิ้น ทำโบ ร้อยพวงมาลัยดอกไม้นะคะ แล้วก็ อีกส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มปลูกพืชผัก แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็น กลุ่มเลี้ยงหมู แล้วก็กลุ่มเลี้ยงโคกระบือนะคะ เลี้ยงไก่ จะมีจะมีหลายหลายหลายอาชีพ และกลุ่มสตรีอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาสนใจก็คือ ไม่ใช่สนใจประกอบทำอยู่แล้วนะคะ ก็คือกลุ่มทอผ้าไหมนะคะ ก็มีกลุ่มทอผ้าไหมมาสมัครเป็นสมาชิก กลุ่มสตรีออมทรัพย์หลายท่านด้วยกันนะคะ ที่สนใจที่จะ ต้องการเงินทุนที่จะไป ทอผ้าไหมนะคะ เพราะว่าเขามีตลาดในในในทุกวันนี้เขาก็ยังทำอยู่นะคะ ซึ่งเขาก็ยังต้องการเงินทุนที่จะไปต่อยอดนะคะ ให้ขยายให้มากกว่านั้น นะคะ ปัจจุบันนี้เพิ่มทุกเดือนนะคะ ทุกวันนี้ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด หกสิบสอง คนนะคะ สมาชิกกู้ยืมภายในณปัจจุบันนี้นะคะยอดอยู่ที่ แปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อย นะคะที่ให้สมาชิกได้กู้ภายใน ค่ะ ความรู้สึกโดยรวมนะคะดิฉันในฐานะที่เป็น ผู้ใหญ่บ้านคือผู้นำในชุมชนนะคะแล้วก็มาเป็นประธานของกลุ่มสตรีออมทรัพย์บ้านหว้านนะคะ โดยรวมเลยก็คือดิฉันเห็นสมาชิกหรือลูกบ้านนะคะมีความเดือดร้อนเรื่องของการ เดือดร้อนช่วงจังหวะชีวิตบางช่วงนะคะบางท่านก็จะเดือดร้อนเรื่องของการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไม่มีเงินเรื่องให้ลูกไปโรงเรียนค่าใช้จ่ายในครัวเรือนต่างๆนะคะซึ่งบางช่วงก็อาจจะเดือดร้อนในช่วงที่ประกอบอาชีพอย่างเช่นชาวนาก็จะต้องการช่วงระยะที่ต้องซื้อปุ๋ยนะคะลงทุนต่างๆก็ ตรงจุดนี้นะคะช่วยได้นะคะช่วยสมาชิกได้ค่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งดีแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดก็คือชวนชาวบ้านออมนะคะชวนสมาชิกมาออมเงินไว้เป็นต้นทุนของชีวิตนะคะเป็นเป็นต้นทุนของชีวิตยามเราเดือดร้อนนะคะก็เราจะพูดอยู่ตลอดเวลาว่า ยามมีมาฝาก ยามยากมาถอนยามเดือดร้อนเรามากู้นะคะก็คือชวนให้ชาวบ้านได้มา ออมเงินกันนะคะ